ตอนนี้ก็มาถึง Bangkok Backyard แล้วนะคะ ลูกละมุน เก่งมากค่ะ มาไม่ยากเลย นี่ทางเข้า มาถึงแล้ว ถ่ายซะหน่อย เดี๋ยวก็จะเข้าไปเช็คอิน โอเค นี่ ลูกละมุนมาถึง ที่กางเต็นท์แล้วนะคะ ก็คือนี่โซนนี้ Deck M Deck M ก็คือ deck ก็มีเป็นไอ้นี่ก็คือ มีแท่นปูนนี้ให้เรากางเต็นท์ โดยที่ไม่ต้องไปอยู่กับพื้นนะเผื่อฝนตกเขาว่างั้นนะ ลูกละมุน <laughs> หลงบ้างเลยบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ไม่หลงไม่เลยก็ไม่ใช่ลูกละมุนสิจ๊ะ นี่ลานกางเต็นท์ Deck M Deck M ดีมากเลยอะ ตอนนี้เพิ่งจะ 11 โมง ก็เนี่ยให้ดู เป็น บรรยากาศ ลูกละมุนก็กำลังจะเตรียมกางเต็นท์ก่อนนะคะ ออกจากรถอะ ของเผิงก็เยอะอยู่นะ นี่น้องเขาเตรียมไอ้นี่ไว้ให้ เหมือนสมอ เหมือนสมอแบบให้เรา อะไรนะคล้องกับ เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ จิ้มลงไปในนี้ จิ้มลงไปในนี้ แล้วก็หมุนมันก็จะ เกี่ยวกับ เต็นท์เราได้ สบาย โอเคเลยเริ่มมา เรามาเริ่มกางเต็นท์กัน 1 2 3โอเค ตอนนี้ลูกละมุนกางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูที่ เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนกลางก็คือ ก็จะมี สิ่งอำนวยความสะดวกให้ เดี๋ยว จะพาไปนะคะ หิวน้ำด้วย ไม่ได้เอาน้ำมาเลย รอบก็คือเนี่ย เป็น ถ้าไม่แดดร้อนนะ อากาศจะดีมากเลยอ่ะ อันนี้โดยรอบนะ ก็เดินไปจากเต็นท์เรา เดินไปไม่กี่ก้าวเนี่ย เดินมาเนี่ยไม่ถึง เท่าไหร่ก็ไม่รู้กะไม่ถูกนะ ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลาง นี่เป็นลานจอดรถ เรามามอไซค์ อันนี้เป็นที่ทิ้งขยะ เป็นที่พื้นที่ส่วนกลางก็จะมี ห้องน้ำชาย มีพัดลมนะ นี่แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้หญิง อ่างล้างหน้าเอ้ยเฮ้ยล้างมือ แล้วก็ มีกระจก ห้องน้ำก็จะเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์ เข้าไปดูหน่อยสิ ก็เป็นโถนะ แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่น นี่ชั้นวางของให้ด้วย ก็โอเคอ่ะ เปิดไฟตรงไหน หนึ่ง สอง สาม สามห้อง อันนี้สำหรับสตาฟนะคะ เดินมาจนสุดเลย ว้าว แล้วก็มี อะไรอีก เดี๋ยวดูนะ มีตู้ ขนม กดได้เลย โอ้มีตู้เติมเงินด้วยนะ ก็มี ไมโครเวฟ มีพัดลม ให้ยืมด้วยนะ ให้ฟรีด้วย ให้ยืมฟรี ก็เป็น อ่างล้างจาน ที่ล้างจาน โอ้มีถังให้ใส่น้ำไปด้วยเหรอ โอ้ดีจัง โอเคอ่ะ มีน้ำกรองให้ด้วย ใครไม่เอาน้ำมาก็มาเอาแก้วมากินน้ำได้ ตอนนี้ลูกละมุนหิวน้ำ ขอกินน้ำก่อนนะ น้ำอะไรดี โอ้ อันนี้ดีกว่า โอเค พอแดดร่มลมตก ก็เย็นดีนะ ตอนนี้พามา เดินอยู่ริมน้ำเนี่ย เรื่องริมน้ำอะไรจำไม่ได้ละ ดูดิ มีโซนไอ้นี่อ่ะ มีเด็ก ให้ออกไปยืนหรือกางเต็นท์ได้ด้วยมั้ง ก็มีคนมากางนะ เห็นไหมเห็นลูกละมุนไหมลูกละมุนอยู่ตรงโน้น เริ่มเย็น พอแดดไม่มีนะเย็นดีอะ ลมเย็นอะ น่านอนชะมัดเลย ก็พามาอยู่ใน ริมน้ำ ว้าว กว้างขวางมากเลยที่เนี่ย ไม่คิดเลยว่า กรุงเทพจะมีสถานที่แบบนี้ด้วยนะ ดีจังเลย ตอนแรกเราจอง ลูกละมุนจอง เด็ก S ไว้นะ แต่ทำไมเขาให้ เด็ก M เขาไม่รู้จำ อ๋อรู้แล้วก็คือบอกตอนแรกบอกเขาว่าถามเขาว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมา เพิ่มได้ไหมเขาก็บอกว่า ได้บอกล่วงหน้า ก็เก็บคนละ500เหมือนเดิมแหละ คือดีอะดูสิ มัน เราไม่ต้องไปต่างจังหวัดไกลเลยอะ จากลาดพร้าวมาตรงนี้นะ37 โลเองอะ หลงเลยก็40 กิโล นี่นะแล้วก็เราก็ เดินสำรวจก่อน กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินข้างนอกแล้วเย็นๆก็กลับมานอน บรรยากาศดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะไป เดินทางไปข้างนอกละ <sighs> อารมณ์เย็น นี่ถ้าอาบน้ำปะแป้งนี่นะ นอนหลับสบายเลยนะลมโกรก จะมี ตู้ไฟให้อุ้ยเฮียเฮียเฮียกระโดดกระจี้สะดุดเด้ <laughs> น้องๆน่ารัก อันนี้มีคน
ใช่ใช่
อันนี้เช่าเหรอคะ
ของเราเช่าปล่อยเช่า
อ๋อค่ะ อย่างนี้เช่าเท่าไหร่คะ
ถ้าตัวเต็นท์อย่างเดียว800ครับถ้ามีอุปกรณ์นี้ด้วยก็
รวม
1,100ถ้ามีนี่เพิ่ม300ก็ถ้าเต็นท์มีอะไรก็เป็น1,300 บาท
อ๋อ
เต็นท์ใหญ่อยู่ได้4 คนนะครับเต็นท์
ไม่ต้องเอาอะไรมาเลย
ใช่ครับก็เอาแค่เครื่องนอนมาครับ
เครื่องนอนมา ดีอ่ะ นี่
บ้านนี้ก็มาคนเดียวเหมือนกันนะครับ
อ๋อเหรอโอ้ยคนเดียว ดี โอ้สบาย นี่คือต่อคืนนะ1,300ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
แต่อันนี้แยกค่าพื้นที่ต่างหาก
ค่าพื้นที่
ก็คือไอ้คืนนั้นนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ต้องไปจองตรงนั้นก่อนแล้วก็
อืม
เขาจะมากางให้
ก็รวมเป็น1,800
ใช่
อือฮึ
ถ้าคนเดียวอ่ะมันจะดูแพงหน่อยแต่ถ้าแบบ สามคนหารตกคนไม่กี่บาทเอง
อืม ดีจังเลย
โอ้ย ตื่นแล้วนะคะ โอ้ย ฟ้าสว่างแล้วเหรอเนี่ย เมื่อคืนฝนตก ทั้งคืนเลย ออกไปดูซิ ว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างได้เดี๋ยวรูดซิปก่อน โอ้ my god ลมลมลมอะไรลมวะโอ้ดีนะน้ำ ไปดูข้างนอกกัน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้โหน้ำ โอ้ย ออกมาเจอลูกละมุน ลูกละมุน แม่ตื่นแล้วโอ้ย ตื่นเช้าแล้ว โอ้ ว้าวสดชื่นเลย อากาศดีมากเลยอ่ะ จะไม่ดีได้ไงอ่ะ ฝนตกทั้งคืนเลย ดีนะ เต็นท์เราดี <laughs> เป็นไงบ้างดูสิ ตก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  เดี๋ยวต้องไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะ คือดีมากค่ะ เช้านี้ เฮ้ยนอนหลับสบายเลย คนเดียวไปสี่ป๋อง สี่ป๋องยาวนะไม่ป๋องสั้นๆ <laughs> โอเคเดี๋ยว จะไปล้างหน้า เอ้ยอาบน้ำเลยดีกว่า ชาร์จแบตก่อน ที่ชาร์จเอ้ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไร power bank หมดเกลี้ยงเลย โอเค
ตอนนี้ลูกละมุนอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ กำลัง รอน้ำเดือด
เอา รอน้ำเดือดใส่ ไป2 แก้ว แล้วก็เอาพัดลมไปด้วย เอาไปเป่าเสื้อผ้าที่มันเปียกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน เขาเรียกอะไร ส่วนกลางนะ จะมีที่นั่งพัดลม ตู้หยอด <coughs> ไมโครเวฟ ติดน้ำร้อนให้เราต้ม ใส่น้ำต้ม น้ำกรอง ใครไม่มี ไม่ได้เอาน้ำมา ไม่ต้อง กังวลเลย มีน้ำให้ตลอด แล้วก็นี่ ล้างจาน <coughs> มีน้ำแข็งให้ด้วย หมดยังน้ำแข็ง <coughs> ยังเหลือเต็มเลย เทน้ำเดือดละ
ตอนนี้ก็ได้เวลากาแฟแล้วนะคะ ลูกละมุน จะดริปกาแฟ อันนี้เอามาแบบ สะดวกพกพามานะ ของ Table Talk Cafe จัดมา แล้วก็ฉีกซองนะ แล้วเราก็เทน้ำลงไป เทน้ำร้อนลงไป แสนจะสะดวกสบายนะเดี๋ยวนี้ อะไรก็ง่ายไปหมด ทริปนี้โอเคเลย นอนหลับสบายด้วย โอ้โห ฝนตกทั้งคืน ชิวๆนะจ๊ะ จิบก่อนนะ ไม่มีเสียงนก
ได้เวลาลูกละมุนกลับบ้านแล้ว ที่นี่ ที่ Bangkok Backyard เนี่ยเขาให้ ออกก่อน 11 โมงนะ อันนี้ละมุน แพ็คของเรียบร้อยแล้ว กำลังกลับนะจ๊ะ โดยรวมที่นี่ก็ โอเคอ่ะ ถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็คงจะดี นี่มาสำรวจก่อน ครั้งแรกที่นอนเต็นท์ มานอนกลางเต็นท์คนเดียวนะจ๊ะ ไปก่อนนะ แล้วจะมาใหม่นะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่